ว่าใครมันเผ็ตแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอนแกงเช็คด้านกุฎีมดแต่มึงแค่มอบทองแกงไม่มอบตอนแสงอย่าว่าจะปลอดภัย ไรเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะเก็ตว่าใคร ของจริงไม่มีอะไรต้องเช็คอยู่กับพวกก็พร้อมกูทำทำไมต้องเฟกเก็บปัดให้พวกขยะจนไม่มีใครรอดเล้วอย่าห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจ้าหน้าที่แค่ดูเลียบก็พอจะแก้แค่ความเป็นแพทแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอนแจงเช็คแบงคู่ไดมอนดแต่มึงแค่บอลทองแจงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพรากูไม่ยอมออมแรงให้พวกกับสอบสายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงยังหวังจะได้เป็นอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงก็จอดในโซนกูสเตย์อยู่สตาร์ทามึงควรจะไกลแต่มึตะเวนมึงก็เต้ ก็ใส่บาไปเข้ามึงก็เพราะว่ามึงไม่มีปัญญาไต่เต้าได้เท่ากูฟแต่บ้าทำจนเดืดท้อมาบานไอ้แกงเพราะกูยังพร้อมขนาดที่ทไปชื่อคูู่แต่ว่ามันขวมึงดูอย่างร้อนอ่ะเคยทอก็เคยอมแต่กูไมสนว่าใครจะนำมึงไปยัยามจะไปที่หนึ่งแต่ได้แค่ข้างในพ้วางคุณยาวรุ่งพุ่งแรงดักพุมซุ่มแสงคำมานกดขับกุมกูจัจอุ้มทุ่มไทงเสียงเฮามาแสบหูจากมึงมาตีซุกหมัดกูเล่นกันมาตั้งแต่สดจนพวกกูมีทุกอย่างเชื่อปะมึงก็รู้ว่ากูคือดเลยว อย่าคิดเป็นเจ้าอะ okay. ไรเพจแค่ตัเหลี่ยมก็พอจะแก้แว่าใครเป็นเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอนแกงเช็แรางกูฎิไดมอดแต่มึงแค่บอลทองแรงไม่มองตอนแซงหวังจะปลอดภัยพรากูไม่ยอมออมแรงให้พวกก็สอบสายสิ่งเงินที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอยู่ปลดจะไ เป็นไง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 ไอสัตว์เป็นไงเป็นไงครับเป็นไงเป็นไงให้กี่คะแนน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 ไหนขออีกรอบดิขออีกรอบนึงดิให้กี่คะแนนให้กี่คะแนนเต็มร้อยเอาดีขอฟังอีกรอบได้ไหมมันมันก็มีมีแบบมันสร้างมาจากเป็นสตอรี่อ่ะเป็นสตอรี่ของแต่บนเทนเลยส่งกับที่รอปะส่งัาที่รอปะมา ขออีกรอบหนึ่งนะไรบนึงนะไอ าบอกว่าวิดีโอมันเหมือนมันไม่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 ชัด์จต่อไม่รู้เหมือนกันบอลมันอัพแบบไหนมึงฟังกูเลยมึงฟังกูนะกูเชื่อมั่นในพวกมึงทุกคนและกูคิดว่าเราชนะมาได้รอบนี้ได้ประเด็นสุดโต๊ะไปชแป้เลยชนแป้งไรชนแป้งไร้อันนี้คือฝ่ายฟ้าเฮียหมัดไอบอลมีเฮียหมัดในะอันนี้คือเฮียหมัดนะกูบอกไว้ก่อนนะ เชื่อพวกมึงก็รู้ว่ากูเคยตายมอนเฮดและพวกมึงเป็นของที่ไม่มีอะไรต้องเช็คอยู่กับพวกก็พร้อมกูทำทำไมต้องเฟงเก็บปัดและพวกขยะจนไม่มีใครรอดแล้วต้งห่างกันไกลยิงคิดเป็นเจ้าอะเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะเก็แว่ความเป็นเพ็ดแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอนแกงเช็คแรงกูวไดมอนแต่มึงแค่บอลทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าว่าจะปลอดภัยพวกมึไม่ยอมออมแรงให้พวกกับสอบไซส์สิ่งเที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอยู่หวัจะได้เินอย่างที่กูบอกมาใต้ดินกูตลอดไปมึงก็จอดเงินสัตว์กูใจเต้าขึ้นไปครรอองะบบันนีล โดนสี่สีอสีแงลกหนึ่งอรัือนินี้ก็ส้ทุดับมองเพกูเด็ดทุกระรกูสู้จขาขกเพื่อสิงที่กูแสวงหาที่เปิดใหม่พี่รีลิงใช่เหรออา่าได้ได้ขอฟังแบบขออยนี่เลยนะอ๋อนี่หรอคือมันมาแล้วบ่าสีเค้วเลใช่ป่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงชัดแล้วโอเคโอเคอันนี้ชัดแล้วอเออชัดชัด มาอยงสวยวสม,ม้นไดนน้เาเลน,น้เลยยเงเนยมมก็รู้วกูคไดบอลเแล้วพกูเปนของจริงไม่มีอะไรต้องเช็คอยู่กับพวกกับพ้อผู้ทํทไมต้องฟเฟกเก็บปดในพวกขยะจนไม่มีใครรอ,อดแล้วอ่าห่างกันกลอย่าคิดมา่าเจาลไนเพชรก็าาตัวเล็บก็พอจะเก็ตว่าใครเปนเพชร

พยายางจะ่เป yeah, ็นใจลอดเล็บยงห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจลนายเพชรก็ดูเล <Yeah> ื่องก็พอจะเก็ตว uh, ่าใครเป็นเพชรแท้แล้วพวกมึงมันต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอนแกงเช็คแบงผู้ใดมอดแต่มึงแค่มอบทองอันนี้บ้านน็อตเชงนี่บ้านน็อตเชงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยเพราะคุไม่ยอมออมแรงไอพวกก็ซ่อมใจสิ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่บอจะได้เป็นอย่างที่กูบอกมาใต้ดินกูตลากไปมึงก็จองเงยซับไม่จองแท้แล้วกูจะสู้จนตัวตายถึงของไม่พอมึงก็จะหนุยเพราะพวกกูไม่เคยกลัวใครทในสัทธาในแก่งที่พวกกูรวมใจเพราะกู

ยังสวยอะฉากเนี่ยจริงนะเว้ยใครจะนำมึงพยายามจะเป็นที่หนึ่งแต่ไม่ได้แค่ข้างในผวาคุณดาวรุ่งพุ่งแรงดักพุ่มซุ่มแสงคำมาปวดคำบากลุ้มกระจับอุ้มทุ่มแทงเสียงเ่ามาแสบหูจับมึงมาตีสุกหมัดกูเริ่มกันมาตั้งแต่สูนยจนพวกกูมีทุกอย่างเชื่อพวกมึงก็รู้ว่ากูคือไดิอัลมอนแหดแพราพวกมึงเป็นของคลิปไม่มีอะไรต้องเช็คอยู่กับพวกก็พร้อมกูทำทำไมต้องเฟซเก็บปัดใหพวกขยะจนไม่มีใครรอดแล้วอย่าห่างกันไกลย่าคิดเป็นเจ้าระในเพชรแค่ตัวเรียบก็พอจะแนรแก้ เพวกมึงเดี๋ยเปิดจะได้เป็นอย่างที่กูบอกว่าได้ตีนกูตลอดไปมึงก็จอกไหนสักห้ามสวยจริงไนะชัดจัด,ด,ดนี้เดียววานเดียววาน1% เวนตี้วันเดวันแล้วก็ยูเอฟไงอันนี้เทปะอันนี้เท่นนเ,ทเนาะเป็นเนลบลุบง67สุดท้ายก็คือไอ mm ้ครับ p u นี่ครับไปติดตามได้ครับนี่ช่องนี้ครับแปะให้เดี๋ยวผมเอาไปเปลี่ยนครับนี่ครับนี่ครับแต่ปันเหตุเนาะ ไปฟังกันนะกันโอเคลงแล้วเคีครับ